สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องคนริมโขง Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับรายละเอียดของใบเตยนะครับเป็นใบเตยธรรมดานี่แหละครับ ผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงเนี่ยครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันเยอะ เราก็เอามาประดิษฐ์นะครับผม <coughs> ประดิษฐ์พับเป็นรูปต่างๆ วันนี้นะครับเรามา ดี ไอ วาย พับใบไม้ใบเตยเนี่ยให้เป็นดอกไม้นะครับ คลิปก่อนก็สาธิตวิธีแล้วนะครับ แต่คลิปนี้พามาดูครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ <coughs> นี่ครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นดอกอะไรครับนะแอดมินดอกกุหลาบก็แล้วกันนะครับผมดอกกุหลาบเราจะจะเอาดอกพุดเล็กๆเนี่ยใส่ตรงจอมเนี่ยตรงกลางนะครับ ให้เป็นสีขาว เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ใส่สีขาวมันก็จะเป็นดอกไม้เขียวนะครับนะครับ หอมมากนะครับ เป็นใบเตยนะครับ ใบเตยหอมเลยแหละครับ พับจากทั้งก้านใบที่ยาวนะครับ พับช่วงกลางไปถึงปลาย ส่วนช่วงลำต้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าลักษณะแบบนี้เราตั้งน้ำเนี่ยจะสดอยู่ได้หลายวัน เวลาที่เราไปตั้งใส่แจกัน โดยไม่ได้จัดช่อมัดใส่ดอกไม้นะครับ ถ้ามีแต่ตัวเขาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่แจกันเล็กๆเนี่ยก็จะได้หลายวันนะครับ ความเขียวครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ดอกไม้ใบเตยนะครับผมเดี๋ยวดูว่าไอ้นั้นเป็นยังไงอันนี้นะครับอ้าวอันนี้เรามัดใส่เป็นช่อแล้วนะครับ เรามัดเป็นช่อ อันนี้ผมซูมทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ดอกดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองดอกเล็กสามช่อที่เรามัดเป็นดอกแล้วก็ใส่ใบเตยสามใบมัดยางแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ไปไหว้พระหรือเสียบใส่แจกันก็ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นไอเดียนะครับ เป็นไอเดียคือไอเดียนะครับเนี่ยเป็นไปได้เราจะไม่พยายามตัด ตัดให้ขาดจากการเสียบน้ำแล้วน้ำมันจะขึ้นจะไปเลี้ยงช่อดอกของเขานะครับ อย่างเราเสียบแจกันนะครับ มันก็จะอยู่ได้หลายวันนะครับ จะเขียวได้หลายวันอยู่นะครับ อันที่สอง คือถ้าอย่างนี้ทำขายนะครับทำอยู่ที่ ช่อละ ช่อละห้าบาทนะครับผม ช่อละห้าบาท คู่ละสิบบาทนะครับก็ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ราคาถูกสำหรับ คนไม่มีเวลาที่จะทำดอกไม้หาดอกไม้บางดอกก็ไม่ได้หอมนะครับอย่างดาวเรืองเนี่ยเขาก็มีกลิ่นของเขาออกฉุนหน่อย เราก็เลยสร้างความหอมให้เกิดขึ้นโดยใช้ใบเตย นะครับดอกบัวเสริมเข้าไป นะครับก็จะมีกลิ่นหอมธรรมชาติ นะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อย่างเมื่อเช้านะครับที่ทำจำหน่ายไปก็ ใส่ใบบัวนะครับ มีตัวอย่างไหม ใบบัวนะครับใส่เป็นช่อบัวก็คิดช่อละห้าบาทเหมือนกันนะครับก็ขายได้ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ก็พอได้เป็นค่าข้าวค่าน้ำค่ารถ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับเราทำเยอะแยะเนี่ย ช่วงนี้ดอกไม้ของของของย่าของแม่เนี่ยครับมี มีดอกดาวเรืองนะครับ หลังจากที่เราขายเสร็จแล้วเราก็ทำเพื่อบูชาพระ ของเราที่บ้าน นะครับ เสร็จแล้วก็จะนำไปมอบไปวางไว้ที่วัดพระธาตุพนม ตามที่เรากำลังเราทำได้นะครับ เป็นการไปถวายนั่นแหละครับผมเป็นการทำทาน นะครับเพื่อ สร้าง บุญสร้างกุศลนะครับ บางทีบางครั้ง เราไม่สะดวกในบางอย่างแต่ว่าอันนี้เราทำได้เราก็ทำนะครับ <coughs> ส่วนคนจะ หยิบไปไหว้เลยโดยไม่ทำบุญก็ได้ทำหรือจะทำกับทางวัดก็แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเพราะที่วัดก็มีตู้ หลายตู้นะครับเราสะดวก หยอดตรงไหนก็ได้ สำหรับของผม ครอบครัวผมบริสุทธิ์ใจนะครับ ขายก็ขายให้ก็ให้ <laughs> แถมก็แถมทำทุกอย่างครับเป็นธุรกิจนะครับ ครอบครัวทำนี่ครับเอ้ยสวยๆเลยอ่านี่เป็นช่อดอกบัว บัว นี่ เห็นไหม นะครับ ในนี้ก็มี ใบเตย พับเป็นดอกไม้สามดอก แล้วก็บัวหลวงบัว ฉัตรบงกช สีชมพู นะครับ ใบเตย มัดข้างหลังใส่ หนังยาง นะครับแค่นี้นะครับ อันนี้เราเราไปจำหน่ายไป ให้คนซื้อช่อละห้าบาทนะครับสองช่อ วางหน้ารถก็พอดีสวยงามนะครับ หอมด้วย หรือจะไปใส่ใจกันก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ส่งไปหลายชุดนะครับส่งไป บางคนก็เอาสองช่อ สิบบาทก็ไปส่งครับ ส่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับการบริการ นะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าขาดทุนค่าน้ำมูกน้ำมันไม่เราไปธุระอยู่ก็ ส่งได้ครับ บางคนนะครับขายของ ถ้าไม่ถึงห้าสิบไม่ถึงร้อย ไม่ส่ง อันนี้คือในเขตหมู่บ้านตัวเองแท้ๆนะครับ ทำไมต้องพูดอะไรกันขนาดนั้น ผมรู้สึก ไม่อยากซื้อของคุณเลยถ้าคุณพูดแบบนั้นนะครับ แต่สำหรับของผมนะ ไปครับ ห้าบาทสิบบาทไปไม่มีปัญหาครับ ขอแต่คุณซื้อเถอะนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นดอกดาวเรืองก็มี ทำกัน ทำเยอะนะครับ ตอนนี้ถ้ามีคนสั่งมาก็เอาไปส่งนะครับเหมือนกัน ตอนนี้เราทำไว้ไว้บูชาพระ ที่บ้านแล้วก็ จะเอาไป ไหว้พระธาตุพนม นะครับเอาไปร่วมวางกับ ทางของกรรมการวัดเขามีอยู่แล้วครับวันละหลายพันบาทนะครับ หลายพันบาทนะครับ ย้ำนะครับ ที่วัดพระธาตุพนมนะครับ มีงบซื้อดอกไม้นะครับวันละหลายพันบาท นะครับ จากสวนจากคนมัดคนส่ง นะครับรวมๆแล้ว เราก็ไม่ได้มีเจตนาว่าจะไปอะไรหรอก เราเรามี เจตนาเป็นบุญเป็นกุศลของเรานะครับก็วางไป ให้คนไป นะครับจะไปไหว้หนึ่งครั้งหรือเวียนสองครั้งก็แล้วแต่ ความเป็นไปนะครับได้หมด หรือถ้าไม่มีดอกไม้ก็พนมมือไหว้นี่แหละครับไหว้พระธาตุพนมนะครับ อยู่มันอยู่ที่มือนะครับ อยู่ที่ใจนะครับใจของเรา ไม่จำเป็นต้อง นั้นนะครับเรื่องดอกไม้ธูปเทียนนี่เป็นของที่เกิดมาทีหลัง หลัง ต้นพุทธกาลนะครับ นะครับสวยครับ กินดูครับแต่กว่าจะเสร็จกว่าจะละช่อก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องคนริมโขง Channel ด้วยนะครับ จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ เอฟ ซี ได้ชมได้พูดคุยทักทายกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ